ถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่ามีผ้าปาเต๊ะเนื้อดีๆ งานดีๆ บ้างไหมตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้ไปใส่หรือว่าเอาไปฝากญาติพี่น้องฝากแม่นะคะ ผ้าตัวนี้เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยผ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็รอบนี้มาเป็นสีนะ สีแรกเลยนะคะ เป็นสีชมพูนะผ้ากว้าง2 เมตร แล้วก็ผ้าเนื้อละเอียดมากๆ เนื้อละเอียดเนื้อนิ่มนะ แนะนำเลยใครที่ชอบใส่ผ้าสบายๆเนื้อดีๆ แล้วก็สีคงทนนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นก้นนะคะ ตรงนี้เป็นก้นผ้านะ ผ้าปาเต๊ะก็บอกไปหลายคลิปแล้วว่ามันจะมีอยู่2ลายในตัวเดียวกันนะคะ คือมันจะมีก้นด้วย มันจะมีก้นผ้าด้วยนะคะ สีแรกเป็นสีชมพูนะคะได้รวมลายให้นะ ตัวนี้รวมลายให้นะ สีที่2นะคะ หรือลายที่2จะเป็นสีฟ้านะคะ ตรงก้นสวยมากๆเลย ซื้อได้เลยผ้าตัวนี้ไม่ผิดหวังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วใช้ไปเถอะผ้าตัวนี้นะคะ ใช้ไปเลยผ้ามันจะดีมากๆนะคะ ค่ะ สีฟ้านะ แล้วนี่ก้นผ้าค่ะ เนื้อละเอียดมากเลย นิ่มค่ะนี่ขนาดเพื่อถือที่ตัวนะ สบายสบายเนื้อมาก สีที่3นะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะ สีเขียวนะ ใครที่เอาไปเย็บนุ่งอยู่บ้านนะคะ แต่อยากได้ผ้าดีๆนะ ตัวนี้ได้เลยราคา 450 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีเทานะ สีเทานะคะ แล้วก็จะเป็นอีกลายหนึ่งวันนี้เพื่อรวมลายให้นะ สั่งลายไหนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นลายที่หนึ่ง ลายที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเขียนหน้าจอให้แล้วกันว่าเป็นลายที่เท่าไหร่นะคะตัวนี้ตรงนี้เป็นก้นผ้านะ เดี๋ยวเพื่อให้ดู นี่เป็นตรงตัวผ้าจะเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็เป็นลายเฉลียงดูค่ะ สวยมากเลย เอาไปตัดใส่กับเสื้อยาๆเสื้อบาๆก็สวยนะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ ดูผ้ามันจะแนบตัวใส่มาแล้วจะสวยทรงจะสวยมาก เอาไปเย็บเป็นผ้าถุงหรือเอาไปนุ่งธรรมดา เย็บธรรมดาแล้วนุ่งเลยก็จะดีมากๆเลยค่ะ ผ้าตัวนี้แนะนำนะ ใครชอบผ้าดีๆนะ 450 บาทเท่านั้นนะผืนต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวนะ อันนี้จะเป็นก้นมันนะ แล้วตรงตัวผ้าจะเป็นสีเขียวค่ะ ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ แล้วก็ลายต่อไปนะคะ ตรงก้นจะสวยมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยตรงก้นสวยมาก นะคะ ตัวผ้าตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะ ต่อไปนะคะ ถ้าสั่งให้สั่งตาม รายการ1 2 3 4 5นะคะ เดี๋ยวดูหน้าจอได้เลยนะ ต่อไปเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน สวยมากเลยอ่ะลายเนี้ย คือมันผ้าเป็นลายโบราณหมดเลยนะ เป็นลายโบราณนะ สวยมาก จ้ะ ต่อไปสีแดงจ้ะ สีแดง ใครอยากได้ผ้าดีๆ ลายโบราณนะ แนะนำตัวนี้ได้เลยนะ ต่อไปนะคะเป็นตรงนี้ตรงก้นเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วตรงกลางเป็นตรงตัวผ้าเป็นสีแดงนะคะ เป็นลายโบราณนะ สวยมากๆ ราคา 450 บาท ผ้ากว้าง 2 เมตร เนื้อละเอียดเนื้อดีมากๆนะคะ สวยมากเลยดูค่ะ สั่งกันเข้ามาได้เลย อย่าลืมดู EP ที่หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะ <laughs> อย่าลืมดู EP ตรงนี้จะได้ผ้าที่ตรงตามที่ต้องการ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามร้านเพื่อไว้นะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ